สวัสดีค่ะ มาทานขนมกับครูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจ๋านะคะ กับน้องแฮปปี้ จะมาทานขนมนะคะแฮปปี้แม่จะทานขนมนะคะแฮปปี้อยากทานขนมไหมเลียปาก เพื่อนๆคะเมื่อเช้าไปตลาดนัดมาเนาะไปตลาดนัดมา นี่ ดูซิว่าครูจ๋าได้ขนมอะไรมาทาน วันนี้อยากทานมากเลยค่ะ ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอค่ะ <laughs> อยากทานขนมชั้นมากเลยค่ะ แอบมองเพื่อนๆหน่อยสวัสดีค่ะ นี่ไง ขนมชั้นนะคะ อันนี้จะมีกี่ชั้นลอง1 2 3 4 5 6 6 ชั้นนะคะ 6 ชั้น วันนี้จะไม่ทานใบเตย แต่อยากลองทานสีนี้นะคะ ใช่ไหมคะแฮปปี้ค่ะ <laughs> แล้วก็มีข้าวเหนียวสังขยาค่ะ อยากทานมากวันนี้ข้าวเหนียวสังขยานะคะ แล้วก็นี่ข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวอ่อนค่ะ ของโปรดนะคะ หน้ามะพร้าวอ่อน ถ้าแบบว่าเป็นตอนเด็กๆอ่ะ แล้วให้แม่ราดน้ำกะทิด้วย จะชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มีน้ำกะทิอะค่ะ แต่ไม่อ้วนค่ะ อยากอ้วนมากๆเลย อยากอ้วนอย่าง แบบอ้วนๆนะคะ แต่มันคงไม่อ้วนค่ะดูแขนประมาณเนี้ย เป็นอย่างเงี้ย ลักษณะนี้มา ตั้งแต่ ตอนเรียนนะคะ ตัวเล็กมาก ติดนิ้ว ขอทานมะพร้าวอ่อน บอกเลยว่าเจ้านี้ ถูกอร่อย ข้าวเหนียวนะคะ แล้วพี่มองค่ะ อร่อยมากค่ะ ใส่กุ้ง อ๋อ ใช่ค่ะ ใส่กุ้งมาด้วย นี่ค่ะ ถึงว่าทำไมมีข้าวเหนียวกลิ่นกุ้งอะค่ะ อร่อยมาก โดนนิ้วแล้ว ขอโทษนะคะ พอดีแบบครูจ๋าแบบอะไรแบบเหนียวเหนียวโดนมือไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ เดี๋ยวทิชชู่ เดี๋ยวแอบเผลอดูดนิ้วตัวเอง นี่นะคะ อันนี้ก็ สังขยาค่ะ ของชอบแต่น้อย นะคะแฮปปี้ก็ชอบ โอเค ให้ทานบ้างเนาะ ให้น้องทานนิดเดียว ลูก <laughs> พอลูก อ๋อ อร่อยมากค่ะ ข้าวเหนียวอันนี้อร่อยค่ะ ขอบอกเลยค่ะ แบบครูจ๋าใส่ใจทุกกระบวนการ อร่อยมากค่ะ ความเข้ม นี่เลยค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ อืม ไม่ไหวแล้ว มาทางนี้ ให้ทายค่ะจะหมดไหม3 ชิ้น <laughs> อร่อยมากค่ะ ชิ้นโตๆเลยค่ะ ที่รัก ขอน้ำเลยค่ะ ขอน้ำคนข้างๆ ข้าวเหนียวติดคอ โอ้ย แฮปปี้ อร่อยนะคะ แบบบอกเพื่อนๆเลยว่า อร่อยมากค่ะ ดูเขาใส่กุ้งมาแบบว่า ตัวใหญ่ๆค่ะ อร่อยมาก <laughs> แฮปปี้มีลุ้นค่ะ เราจะให้น้องทานนิดเดียวเนาะ <laughs> ถ้าไม่คุยกับน้อง น้องไม่เห่าค่ะ น้องจะไม่ส่งเสียง แต่เหมือนกับว่าถ้าเราหันไปนั่นหรือไปคุยอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้องมีเสียง ระวัง ระวังมีเสียง แฮปปี้ขาแม่เพลินแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อครูจ๋า ขนมชั้นนะ ไม่ใช่ขนมเธอ <laughs> เคยเล่นไหมคะ มุกนี้ครูจ๋าเล่นไม่ได้มุกแปลก ขนมชั้นค่ะ ดึงๆนะคะ นึกถึงตอนเด็กๆค่ะ นึกถึง ขออนุญาตใช้มือค่ะ บางเจ้าจะทำเป็นดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็บาง ไม่ได้กินขนมชั้นมาหลายปีแล้วค่ะ เพราะว่าแบบเรากินขนมเป็นเบเกอรี่นะคะ แล้วของที่อยู่ในเซเว่น วันนี้เลยอยาก นุ่ม เหนียว หนึบ เคี้ยวแล้วก็กรึบกรึบกรึบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไหวค่ะ ต้องอีกหนึ่ง ให้ดูความเหนียว เก่งนะคะ คนทำเก่งจังเลย โอ้ นี่เลยค่ะ ขนมชั้นนะ ไม่ใช่ขนมของเธอ ความหนานะคะ เจ้านี้ทำหนา แต่บางเจ้าเนี่ย เขาแบบว่าทำบางมาก แต่เจ้านี้เนี่ยอันละ 10 บาทนะคะ ทุกอย่าง 10 บาท นี่ประมาณนี้เลย ว้าว โห ก็ค่อนข้างอิ่มแล้วค่ะ เพราะทานข้าวไปเยอะ วันนี้กับข้าวอร่อยค่ะ <laughs> อร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะ ดูแฮปปี้ ตาวาวเลยค่ะ น่ารักมากลูก ไม่เสียงดัง ไม่งั้นคุณแม่จบคลิปตอนไหนก็ไม่รู้แหละ <laughs> อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ ดูท่าอิ่มแล้วค่ะ อย่างอร่อย ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมครูจ๋าทานขนม เรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจวันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ขนมจากตลาดนัดก็อร่อยได้นะคะ ไม่เลือกขนมก็ไม่อดกินค่ะ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามครูจ๋าด้วยนะคะ เลิฟๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เพิ่งมาเห่า บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ